สนาหรือไม่ เดี๋ยวนี้เราสร้างกันตามใจ ไม่ได้สร้างกันตามความถูกต้อง ต้องสร้างความถูกต้องคือสร้างพระพุทธรูป ไว้สักการะบูชา เพราะเราเป็นชาวพุทธเป็นวัดพุทธ ไม่ใช่เป็นวัดอย่างอื่น เราต้องเข้าใจข้อนี้ด้วย ไม่ใช่ใครจะมาสร้างอะไรก็สร้างไปเรื่อยเฉย ไม่ได้ แล้วมันก็เต็มเปิดไปหมดอะ เท่าที่สังเกตดูนะ ข้อที่5ก็คือต้องรักษาความสงบ เจ้าวาดทุกวัดทุกวันพระชักชวนญาติโยมมาไหว้พระสวดมนต์บ้าง โยมก็พอมาได้ก็มา โยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้อง เสียเวลาสักครึ่งชั่วโมงเอาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิสัก5 นาที10 นาที มันทำให้จิตใจเบิกบานแจ่มใส ทำอย่างเงี้ย วัดนั้นเจริญเจริญจริงๆ นี่ด้วยความปรารถนาดี นี่พูดไปตามธรรมนะ ถ้าวัดไหนทำได้ก็จะเจริญ ไม่ต้องไปเด่นไปดังอะไรอย่างเขาหรอก ขอให้เราทำ5ข้อให้ครบ1เรียนรู้ นักธรรมตรี นักธรรมโท นักธรรมเอกให้มันแตกฉาน เรียนรู้แล้วสามารถนำไปสอนโยมได้ 2ต้องร่มรื่น วัดเข้ามาแล้วก็ร่มรื่น 3ต้องรักสะอาด 4วัดต้องเรียบร้อย ไม่ใช่เข้ามาแล้ว อะไรก็ไม่รู้ ต้องเรียบร้อย 5ต้องรักความสงบ วัดไหนก็แล้วแต่ไปแล้วโยมเห็น นั่งพักผ่อนแล้วมันสงบเขาก็อยากมา พักผ่อนจิตใจ โยมก็พอใจละได้บุญละบางทีก็ทุกข์มาจากทำมาหากินทุกข์มาจากชาวบ้าน เขาไม่รู้จะไปไหนเขาเข้าวัด พอเข้าวัดแล้วเขาก็มานั่งคุยกับพระกับเจ้าเราก็หาความรู้ไปบ้าง หนังสือตำรับตำราเยอะแยะ สำคัญเราจะขยันหรือขี้เกียจแค่นั้นแหละ อันนี้สำคัญ ถ้าพระเราขยันโยมก็ขยัน วัดนั้นก็เจริญเจริญ ก็ขอฝากด้วย ก็ขอฝากไว้ด้วยความปรารถนาดี ศาสนวัตถุที่ท่านสร้างมาดีหมดทุกชนิด ถ้ามันถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยนะ แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยเราก็ควรพิจารณา ฉะนั้นก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความรู้จริงเห็นจริงในพระสัทธรรมจงบังเกิดขึ้นกับท่านผู้ฟัง โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านทุกๆคนเทอญ
ขอบคุณตั้งใจฮับปอนเด้อ
Pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Vaḍḍhako
dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ครับ ลำดับต่อไปก็หยาดน้ำนะครับ หยาดน้ำแผ่เมตตาพร้อมนะครับ